สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรมาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่ The Star ค่ะ คุณกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาว TikTok นะคะ คุณจะมีคนมาติดตามเยอะมากพุ่งพรวดเลยค่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะ และสิ่งดีๆอีกมากมายค่ะ ใบต่อมานะคะ ขึ้นไพ่ Ten of Swords ค่ะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะกำลังจะหมดไปค่ะ ให้คุณทิ้งไปเลยนะคะ สิ่งที่เคยทำให้คุณขุ่นเคือง คับข้องหมองใจ สิ่งไม่ดีต่างๆ ให้ทิ้งมันไปค่ะ อะไรไม่ดีโยนทิ้งให้หมดนะคะ ใบต่อมาค่ะ ขึ้นไพ่ King of Cups นะคะ จะมีคนดีๆเข้ามานะคะ ถ้าคุณยังโสดอยู่จะมีคนมาจีบ มีคนมาชอบ มีเกณฑ์สละโสดนะคะ ถ้าคุณมีความรักแล้ว มีแฟนแล้ว ความรักของคุณจะหวานชื่น หรือไม่นะคะ อาจจะมีคนติดต่อเรื่องงานนะคะ นำสิ่งดีๆ โปรเจกต์ดีๆ มาเสนอคุณค่ะ ใบต่อมานะคะ ขึ้นไพ่ The Fool ค่ะ คุณจะมีความสุขทางใจนะคะ รู้สึกโล่งๆ ปล่อยวางไม่เครียดค่ะ ใบต่อมานะคะ ขึ้นไพ่ Judgment นะคะ สิ่งดีๆที่คุณทำไว้เนี่ยจะตอบสนองกลับมาค่ะ ทำบุญเอาไว้นะคะ บุญกุศลจะหนุนนำทำให้เกิดสิ่งดีๆ ทำให้ชีวิตมีสิริมงคลนะคะ เจริญรุ่งเรืองค่ะ ใบต่อมานะคะ ขึ้นไพ่ Two of Cups นะคะ คุณจะมีความสุขทางใจอย่างมากนะคะ มีชีวิตรัก มีครอบครัวที่ดี มีคนรอบข้างที่รักคุณทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดค่ะ ถ้าเกิดคุณรับกับพลังงานนี้ได้รู้สึกมันเป็นคลื่นที่จูนเข้าหาคุณนะคะ ให้คุณไปพิมพ์น้อมรับคำทำนายแล้วแชร์ออกไปนะคะ กระจายพลังบวกนี้ออกไปค่ะกำลังจะมีสิ่งดีๆมาหาคุณมากมายนะคะ คุณจะมีความสุขร่ำรวยฐานะดีประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและความรักนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ